หัวข้อสุดท้ายของแอดมินครับมาเพิ่มผู้ใช้งานในระบบกันเราจะมาที่แฟ้มผู้ใช้งานในระบบนี้ ยกตัวอย่างเลยครับรหัสขอเป็นตัวเลขเลยครับเลขเดียวหรือเลข2หลัก3หลักได้หมดนะครับ ผมขอเป็นตัวเลขครับอย่างนี้เลข1จอยนี้เพิ่มไว้แล้วนี่ตัวอย่างนะครับ มาดูทำกันบ้างสมมุติเลข2ครับ เป็น ดำนะครับแผนกตำแหน่งเป็นแค่คีย์บันทึกเอาไว้ให้เรารู้ ผมใส่รหัสผ่านแล้วเราก็ มาเลือกว่าดำได้สิทธิ์อะไรบ้างนะครับดำอาจจะเพิ่มลูกค้าได้ ลูกค้าสมาชิกใหม่นะครับขายของแบบโพสต์ขายแบบแบ็กออฟฟิศได้แล้วก็บันทึก จากนั้นครับคลิกยกเลิกหนึ่งที ผมมาเลือกดำอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้เวลาตรงนี้ครับ เวลาที่ดำล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้เข้าหน้าจอไหนเลยนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกผมเลือกหน้าจอโพสต์แล้วก็บันทึก จบครับ ออกจากโปรแกรมมาเข้ากันใหม่ด้วยรหัสดำรหัสเมื่อกี้อะไรครับ2 2นะครับ เข้ามาเลยพร้อมขายอย่างนี้เลยครับ ทำให้สะดวกในการใช้งานนะครับ ยังไม่หมดนะครับต่อมาครับเราอาจจะมีนอกจากดำแล้วเราอาจจะมี คุณไก่นะครับคุณไก่เป็นผู้จัดการ คุณไก่ผู้จัดการคุณไก่อาจจะเข้ามา ในการเพิ่มตรวจสอบต่างๆได้หมดเลยนะครับ ดูได้หมด อย่างนี้เราก็ไล่เลยครับ อันนี้รายงานก็เข้าได้หมดนะครับผมไม่ไล่แล้วนะครับแต่สิ่งที่จะให้ดูคือตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นอำนาจในการใช้งานว่าจะเข้าถึงแก้ไขอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนหัวข้อข้อมูลหลักหรือรายการประจำวันและแต่เราให้สิทธิ์ของคุณไก่คนนี้ แล้วก็บันทึก นะครับแบบนี้ เหมือนกันครับคุณไก่เวลาเข้ามา กำหนดแค่ไหนได้แค่นั้น ลืมไม่ได้กำหนดก็เทาๆถ้ากำหนดเข้าได้หมดเลยเข้าได้หมดเลยนะครับ เข้าใช้งานได้เลยแล้วก็ เข้าได้เหมือนกันหมดเลยเช่นเดียวกับดำเมื่อกี้นะครับถ้าเราเข้าดำอีกทีครับ เข้าหน้าโพสต์แล้วเขาถ้าดำออกมา escape ดำดูอะไรไม่ได้นะครับ เข้าได้เฉพาะสีเข้มๆที่เรากำหนดสิทธิ์ไว้ คนที่ไม่ใช่แอดมินก็จะไม่มีส่วนแอดมินด้วยนะครับไม่เห็น นะครับนี่ก็เป็นการเพิ่มสิทธิ์ ของผู้ใช้งานซึ่งจริงๆจะมีเรื่อง RFID เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งจะอธิบายในส่วนหลังสุดเลยครับ